อักษรจีนวันนี้นะครับจะเป็นอักษรที่ 14 คำว่าเกื้อคำว่าเกื้อเนี่ยตัวเต็มกับตัวย่อมันเขียนไม่เหมือนกัน แต่จริงๆ ตั้งแต่ยุคจีนโบราณแล้วนะครับ เกื้อสองตัวนี้ก็เริ่มเขียนปนกันแล้วนะครับ โดยเกื้อข้างล่างเนี่ยจะเกิดที่หลัง เกื้อข้างบนจะเกิดก่อน จะสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยเขียนไม่เหมือนตอนนี้เนาะ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น竹字头竹字头คืออะไรก็คือสิ่งที่อยู่ข้างบนนะครับผม สื่อถึงเกี่ยวกับไม้ไผ่ เพราะช่วงแรกเนี่ย个จะเป็นลักษณะนามสำหรับไม้ไผ่ ไม้ไผ่หนึ่งต้น เราก็จะใช้个ตัวนี้ในการเป็นลักษณะนามนะครับ พอเวลาผ่านไปนะครับ个ตัวนี้ก็ใช้แพร่หลายมากขึ้นแปลว่าใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนจากไม้ไผ่ตรงข้างบนเนี่ยกลายเป็นที่เป็นคนที่อยู่ทางซ้ายมือเหรินจื่อผังนะครับที่สื่อถึงคนนะครับปังก็เขียนเป็นแบบที่เป็นตัวย่อของทุกวันนี้นะครับ ก็จะแปลว่า1อัน1ชิ้นลักษณะนามของทั่วๆไปนะครับ แต่จริงๆ นอกจากลักษณะนามแล้วมันมีความหมายอื่นด้วย มีความหมายอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ความหมายที่1ก่อนนะครับ ง่ายๆเลยคือลักษณะนามอารมณ์แบบชิ้นอันนะครับ มันได้เยอะเลยนะครับ ขอให้มันเป็นของที่เป็นชิ้นๆได้ก็จะใช้个ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเม็ดๆเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยใช้กัน แต่ถ้าเกิดใหญ่ขึ้นมาหน่อยแบบว่าเป็นชิ้นๆได้เนี่ย เราจะใช้คำว่า个นะครับ อย่างเช่น一个人一个人คนหนึ่งคน一个手机一个手机ก็คือโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับ ต่อไปนะครับ นอกจากที่แปลว่าลักษณะนามแล้วเนี่ย มันสามารถใช้เป็นส่วนบุคคลก็ได้นะ ความหมายที่แปลว่าส่วนบุคคล แต่ว่ามันจะไม่ใช้ตัวเดียวนะครับ มักจะมากับคำว่า人นะครับ个人个人ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แปลว่าคนหนึ่งคนนะ อย่างเมื่อกี้มี一个人ใช่ไหม一个人แปลว่าคนหนึ่งคน แต่ถ้าไม่มีตัวเลขข้างหน้าเขียนแค่个人นะครับ มันจะแปลว่าส่วนบุคคลนะครับ อย่างเช่น这只是他个人的想法这只是他个人的想法มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขานะครับ ข้อสังเกตนะครับ个人จะใช้ก็ต่อเมื่อข้างหน้าจะไม่มีตัวเลขนะครับ จะไม่มี一二三四ข้างหน้า จะใช้ตัวเดียวเลย มันก็จะแปลว่าส่วนบุคคลนะครับ นี่ก็คือวิธีแยกเนาะ ต่อไปนะครับ มันสามารถแปลว่าส่วนสูงก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นภาษาพูดซะมากกว่า จะอ่านว่า个子个子ยกซึ่งส่วนสูงอันนี้จะใช้ส่วนสูงกับคนเท่านั้น อย่างเช่น他个子很高他个子很高เขาเป็นคนที่มีส่วนสูงสูงมาก ก็คือเขาเป็นคนตัวสูงนะครับ และสุดท้ายนะครับ จะเป็นภาษาถิ่นนะครับ จะแปลว่าตัวเอง จะอ่านเสียง3นะครับ自个儿自个儿自个儿แปลว่าตัวเอง อย่างเช่น你自个儿去吧你自个儿去吧คุณไปเองเถอะ อันนี้ก็คือคำว่า个ในวันนี้นะครับ อยากรู้คำไหนอีก คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ